ประกันสไนเปอร์เมื่อนายทหารคลั่งสิ้นหวังในชีวิตหอบอาวุธมากมายฝ่าฝูงชนเข้าไปยังมหาวิทยาลัยไปยังตึกสูงพิพากษาชีวิตผู้คนที่อยู่ด้านล่าง โดยเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นมันเริ่มมาจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาวิทแมนครับนายทหารหนุ่มฝีมือดีที่เป็นพลแม่นปืนประจำกองทัพสหรัฐเพียงแต่ว่าชีวิตเขากลับพลิกผันต้องหันหน้าเข้าสู่ด้านมืดก่อนที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นนะครับชาวิทแมนเป็นคนที่รัฐฟลอริดาชีวิตก็ผ่านอะไรมากมายนะครับในวัยเด็กนั้นก็ค่อนข้างลำบากเพราะเขาถูกพ่อแท้ๆโขกสับมาตั้งแต่เด็กๆโดนตบตีไม่เว้นแต่ละวันแถมแม่ของวิทแมนชะตากรรมก็แทบไม่แตกต่างกันครับเรียกได้ว่าพ่อของเขาเป็นคนโมโหร้ายและเป็นจอมเผด็จการภายในบ้านที่ออกคำสั่งทุกอย่างแต่ถึงอย่างนั้นวิทแมนก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงคนหนึ่งครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับต่างก็ยอมรับในตัวเขาซึ่งมันแตกต่างจากตัวเขาเป็นอย่างมากครับเพราะว่าวิทแมนเป็นคนสุภาพอ่อนโยนในตอน6ขวบนั้นครับเขาฉายแววเป็นเด็กอัจฉริยะที่มี IQ มากถึง 139 พออายุได้ 11 ปีวิทแมนเข้ากลุ่มลูกเสือนะครับฝึกวิชาการเอาตัวรอดและไม่กี่ปีต่อมาด้วยความสามารถของเขานะครับวิทแมนเลื่อนขั้นเป็น Eagle Scout มันก็เหมือนกับตำแหน่งสูงสุดของกองลูกเสือนั่นเองครับซึ่งมันมีน้อยมากๆที่จะได้รับยศลูกเสือระดับนี้แต่ที่แน่ๆบ้านเรามีราชานักศึกษาทหารคนหนึ่งครับเทพเหมือนกันเลยเมื่อวิทแมนโตขึ้นมาหน่อยนะครับพ่อของเขาได้สอนวิธีการใช้ปืนให้กับเขาและน้องชายอีก2คนถึงแม้ว่าในตอนนั้นเขายังเป็นเด็กนะครับแต่ฝีมือนั้นเข้าขั้นสุดจัดจนพ่อของเขาให้ลองวิชาด้วยการหลับตายิงกระรอกซึ่งวิทแมนก็ยิงโดนเต็มๆครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับวิทแมนก็ถูกฝึกสอนมาด้วยความเข้มงวดจนทำให้เขากลายมาเป็นคนเคร่งเครียดตลอดเวลาและทำให้เขาไม่ได้ออกไปเล่นเหมือนกับเด็กคนทั่วไป จนกระทั่งเขาเรียนจบมัธยมปลายนะครับเขาก็ได้ตัดสินใจออกจาก academy ไปเป็นทหารโดยเหตุผลหลักๆนั่นก็คือหนีจากพ่อตัวเองวิทแมนเข้ารับการฝึกเป็นทหารนานกว่า 18 เดือนในตอนนั้นครอบครัวก็ไม่รู้เลยว่าเขาหายไปไหนกันแน่นะไม่มีใครได้ข่าวคราวเขาอีกเลยจนกระทั่งในช่วงปี 1959 จนถึงปี 1960 วิทแมนฝึกฝนเป็นทหารภายในค่ายนะครับและด้วยประสบการณ์ต่างๆของเขาเองวิทแมนสามารถคว้าตำแหน่งพลแม่นปืนของกองทัพมาได้โดยมี skill ทักษะมากกว่าคนอื่นๆภายในค่ายด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเขาเป็นตัวท็อปในรุ่นเดียวกันครับในตอนนั้นวิทแมนก็ได้ขอทุนการศึกษาจากกองทัพเพื่อเรียนต่อในสาขาวิทยาศาสตร์และการศึกษาทหารเรือทางกองทัพก็มองว่ามีประโยชน์ครับก่อนจะมอบทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งให้กับวิทแมนโดยผลการเรียนของเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของชั้นนะครับระดับหัวกะทิวิทแมนก็เป็นชายที่มีสมองระดับเทพนะครับในตอนนั้นแทบไม่มีใครเทียบเคียงเขาได้เลยและไม่มีเค้าโครงว่าเขานี่แหละจะเป็นตัวปัญหา ในตอนนั้นวิทแมนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสออสตินเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมีเพื่อนมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากวิทแมนเป็นเด็กทุนของกองทัพก็เลยไม่มีใครมาสุงสิงกับเขา ดังนั้นกิจกรรมส่วนใหญ่ที่เขาชอบทำนั่นก็คือคาราเต้ดำน้ำเล่นพนันสำหรับวิทแมนกับเพื่อนของเขานะครับต่างก็มองว่าเขาเป็นคนดียิ้มแย้มแจ่มใสกับมุกฝืดๆก่อนที่เพื่อนจะตั้งฉายาให้กับเขาว่าโจ๊กเกอร์โดยวิทแมนชอบโม้ถึงความเก่งกาจของตัวเองให้กับเพื่อนฟังนะครับถ้าเขาขึ้นไปอยู่บนยอดหอนาฬิกานะเขาสามารถสอยคนทั้งกองทัพได้เลยถึงแม้ว่ามันอาจจะดูฟังขี้โม้แล้วก็ตามนะครับแต่ในตอนนั้นเพื่อนๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากเอาแต่หัวเราะเพราะว่าวิทแมนเป็นคนตลก ในระหว่างเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยปี 1962 ครับเขาก็ได้เจอกับนักศึกษาสาวรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อว่าแคทลีน ฟรานซิส ไลเนอร์เรียบร้อยครับวิทแมนก็ตามไปหยอดมุกกากาครับก่อนที่ทั้งคู่จะคบหาดูใจกันวิทแมนกับไลเนอร์ใช้เวลาคบหากันอยู่ประมาณ 5-6 เดือนก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันครับในช่วงต้นปี 1963 มันก็มีจดหมายฟ้าผ่าเข้ามานะครับเมื่อเขาได้รับคำสั่งให้เข้าประจำการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กลับไปยังแคมป์นอร์ทแคโรไลนาเพราะว่าในตอนนั้นทุนการศึกษาของวิทแมนไม่พอนะครับเรียกง่ายๆว่าทุนการศึกษาของกองทัพถูกตัดงบซึ่งมันสร้างความไม่พอใจให้กับเขาเป็นอย่างมากครับแต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าขอทุนเขาไปเรียนก็ถือว่าโชคร้ายสำหรับวิทแมนไป แต่การกลับเข้ามาประจำการของวิทแมนในงานนี้เองดูเหมือนว่าเขาจะเอานิสัยที่ติดจากมหาวิทยาลัยกลับมาด้วยนั่นก็คือการเล่นพนันภายในค่ายทหาร เมื่อกลับไปแล้วก็ชวนเพื่อนทหารด้วยกันนี่แหละครับเปิดบ่อนหุ้นกันเปิดกันยันสว่างเลยแถมวิทแมนเองก็ยังทำตัวเป็นเจ้าพ่อเงินกู้ภายในค่าย 10-20 นี่มาเอากับพี่ได้เลยน้องจนกระทั่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวิทแมนถูกกองทัพจับได้ว่าไปอัดนายทหารคนหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือยืมเงินแล้วไม่จ่ายครับนั่นก็ทำให้วิทแมนโดนลดขั้นตัดเบี้ยเลี้ยงจนเป็นเพียงแค่พลทหารกากๆคนหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เคร่งเครียดสำหรับเขานะครับก็ติดคุกทหารไปแล้วมันก็เริ่มสะสมเข้ามาเรื่อยๆแล้วในระหว่างเกมภายในค่ายทหารวิทแมนได้เขียนไดอารี่ส่วนตัวขึ้นมาโดยมันมีชื่อว่า Diary Record of CJ Whitman เขาได้เขียนถึงการเข้ามาเป็นนาวิกโยธินนะครับความสัมพันธ์ตัวเองและภรรยาเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัววิทแมนได้บรรยายความรู้สึกต่างๆในสมุดไดอารี่หลังจากนั้นในช่วงปี 1964 เขาพ้นโทษออกมาจากกองทัพผันตัวทำงานเป็นวิศวกรรมสถาปัตย์ใช้ชีวิตคู่กับภรรยาวิทแมนก็เริ่มเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากมันไม่เหมาะส่วนภรรยาเองเป็นครูสอนชีววิทยาให้กับโรงเรียนม.ต้นใกล้บ้านต่อมาในช่วงปี 1966 ครับวิทแมนได้ข่าวว่าพ่อกับแม่เขานะครับแยกทางกันเนื่องจากฝ่ายชายเริ่มทุบตีหนักไปเรื่อยๆจนแม่ของเขาเริ่มทนกับพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไปครับเมื่อวิทแมนได้ข่าวแบบนี้ก็ช่วยเหลือในการแบ่งเบาหาที่พักซึ่งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเขาได้จัดสรรบ้านใหม่ให้กับแม่ตัวเองนะครับให้ไกลจากพ่อเลยจากนั้นติดต่อไปยังตำรวจนะครับให้เข้ามาคุ้มกันแม่สอดส่องพฤติกรรมของพ่อตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาต่อไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาภายในครอบครัววิทแมนก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อพ่อของเขาพยายามติดต่อหาแม่และตัวเขาโดยบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นคือความผิดพลาดขอโอกาสอีกได้ไหมซึ่งมันสร้างความปวดหัวให้กับวิทแมนเป็นอย่างมากนะครับหลังจากนั้นพ่อเขาก็โทรมากวนครับไม่เว้นแต่ละวันเดิมทีปัญหาเรื่องงานกับชีวิตส่วนตัวก็จะตายหาแล้วไหนจะเรื่องภรรยาที่ต้องไปทำงานสอนหนังสือจนไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันปัญหาความเครียดต่างๆนะครับเริ่มกัดกินวิทแมนวิทแมนต้องหาตัวช่วยนะครับด้วยการหันมาเสพยาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดและความเครียดของตัวเองแต่สิ่งที่เขาเลือกนั้นมันกลายมาเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเขาเองครับวิทแมนจดในสมุดไดอารี่ทุกครั้งที่เขามีปัญหานะเมื่อเขามีปัญหาเยอะเขาก็จะใช้ยาเยอะตามไปด้วยเมื่อหนักเข้านะครับมันก็หลอนสภาวะจิตใจของวิทแมนถึงขั้นย่ำแย่ไปเลยจนเขาได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมานะครับมันหาทางออกไม่ได้แล้วมันถึงทางตันวิทแมนได้เขียนจดหมายลาตายขึ้นมาครับเพื่อตัดปัญหาที่คนอื่นเอาเรื่องนี่แหละมาใส่ตัวเขาได้เขียนถึงปัญหาทางจิตใจและอาการปวดหัวเรื้อรังต่อมาเมื่อวันที่1สิงหาคมนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนวิทแมนได้ขับรถไปยังอพาร์ตเมนต์แม่ของเขานะครับจากนั้นก็ตัดสินใจยิงแม่ตัวเองก่อนที่จะเก็บร่างของเธอไว้บนเตียงนะครับจัดแต่งไว้เรียบร้อย สิ่งที่เขาทำไปนั้นคือการให้แม่ตัวเองพ้นทุกข์นะครับจากการถูกพ่อรังควานมาตลอด 25 ปีเมื่อลงมือเสร็จแล้ววิทแมนขับรถกลับบ้านไปหาเมียตัวเองครับเขาได้ใช้วิธีเดียวกันครับคือการยิงภรรยาแล้วก็เอาร่างของภรรยานะครับไปจัดวางไว้บนเตียงพร้อมเขียนกระดาษโน้ตข้อความสารภาพผิด ต่อมาในช่วงเวลา 9 โมงเช้านะครับวิทแมนเดินทางไปยังร้านขายปืนซึ่งเขาก็ได้จัดซื้อปืนหลายชนิดได้แก่ M1 ลูกซอง มีดกระสุนอีกหลายนัดพร้อมกับกล้องส่องทางไกลเมื่อซื้อเยอะขนาดนี้ทางร้านก็ต้องถามเป็นธรรมดาว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มเอาไปทำอะไรวะโดยวิทแมนให้เหตุผลว่าเขาจะเอาไปล่าหมูป่าที่รัฐฟลอริดาและมันจำเป็นต้องใช้อาวุธมากมายขนาดนี้เลยปะแค่นั้นยังไม่พอครับเขาขับรถไปอีกร้านหนึ่งเพื่อซื้อกระสุนกับแมกกาซีนมาตุนไว้อีกเมื่อของที่ต้องการครบแล้วก็กลับบ้านไปแต่งปืนครับเช่นติดตั้ง scope ตัดปลายปืนลูกซองเอาลูกใส่แมกกาซีนรวมๆแล้วลูกกระสุนไม่ต่ำกว่า700นัดครับเหมือนกับว่าเขากำลังไปถล่มค่ายทหาร จนช่วงเวลา 11 โมงครับวิทแมนเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเท็กซัสออสตินซึ่งเขาเคยเรียนอยู่ที่นี่มาก่อนวิทแมนได้ปลอมตัวมาเป็นช่างในตำนานนะครับเพื่อตบตายามพอผ่านยามมาได้แล้ววิทแมนก็หอบอาวุธสังหารขึ้นไปยังอาคารหลักของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นตึก 28 ชั้นครับ ในระหว่างนั้นวิทแมนก็ไปเจอกับพนักงานหรือครูที่กำลังสอนอยู่โดยทุกคนสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยไอหมอนี้ขึ้นมาทำไมวะแต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรครับวิทแมนก็เปิดฉากยิงผู้คนที่อยู่บนชั้นนั่นแหละจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต หลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปยังดาดฟ้านะครับแบกโต๊ะกับตู้ต่างๆขวางทางบันไดเอาไว้เพื่อไม่ให้มีใครสามารถตามเขาขึ้นมาได้เมื่อไปถึงดาดฟ้าเขาก็เริ่มจัดแจงอาวุธต่างๆนะครับเตรียมพิพากษาผู้คนที่อยู่ด้านล่างโดยเหยื่อรายแรกของวันนั้นนะครับประมาณเที่ยงตรงหญิงท้องที่กำลังเดินอยู่บนสนามหญ้าเมื่อเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นนัดที่2นัดที่3ก็ตามมาผู้คนที่อยู่กลางสนามหญ้าก็พากันแตกฮือนะครับหาที่หลบในช่วงเวลา15นาทีแรกนะครับมีคนถูกยิงหลายคนและไม่มีใครรู้ว่ามือปืนอยู่ที่ไหน กว่าที่ข่าวจะไปถึงก็นานพอสมควร แน่นอนครับว่างานนี้เป็นฝีมือของนักแม่นปืนเก่าเขาสามารถยิงผู้เคราะห์ร้ายได้ไกลกว่า500เมตรครับใครที่หลบไม่ทันนี้ก็ต้องโดนสอย แล้วในขณะที่รถพยาบาลพากันวิ่งเต็มข้างล่างนะครับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บก็เป็นไปได้ยากลำบากสุดๆเนื่องจากมีเสียงปืนดังตลอดเวลานะครับและไม่รู้ว่ายิงมาจากไหนหลายคนถูกยิงในขณะที่กำลังวิ่งไปลากคนเจ็บครับจนรถขนเงินที่ผ่านทางแถวนั้นพอดีครับต้องแวะเข้ามาช่วยบังลูกปืนให้ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ทราบที่มาของลูกปืนนะครับก่อนที่จะตอบโต้กันไปกันมาและด้วยความโชคร้ายที่ตำรวจบางนายประสบการณ์ยังน้อยครับเรียกง่ายๆว่าแค่น้อยเมื่อดวลปืนกันจริงๆนะครับก็ทำให้ตำรวจบางนายเสียชีวิตในตอนนั้นทางตำรวจติดต่อไปยังสไนเปอร์นะครับโดยคนที่ติดต่อไปนั้นคือมาเรียนลีโดยเขาจะนั่งไปกับเครื่องบินและให้ทางตำรวจใช้เครื่องบินแบบ2ที่นั่งนี่แหละบินอ้อมๆแอมๆเข้าไปบินเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับใกล้พอๆสำหรับการยิงนายวิทแมนโดยทางตำรวจจำเป็นต้องใช้เครื่องบินเพราะว่าบริเวณนั้นไม่มีตึกเลยและไม่มีตึกไหนสูงพอกับอาคารเรียน28ชั้นแล้วมันจึงไม่สามารถหาจุดซุ่มยิงเขาได้เต็มๆนะครับถ้าจะใช้เฮลิคอปเตอร์ก็กลัวว่าจะเป็นเป้านิ่งเมื่อเทียบกับฝีมือของวิทแมนแล้วนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็ร่วงแน่นอน เพียงแต่ว่าในตอนนั้นเครื่องบินมาถึงที่เกิดเหตุนะครับกลับไม่สามารถบินหามุมยิงเขาได้เนื่องจากพายุลมร้อนค่อนข้างแรงครับลมมันก็เลยทำให้เครื่องบิน2ที่นั่งเสียการทรงตัวพวกเขาจึงไม่สามารถหามุมยิงตรงๆได้งานนี้ก็เลยยากพอสมควร แต่การจะเรียกใช้เครื่องบินในครั้งนี้ก็ไม่เสียประโยชน์ซะทีเดียวนะครับหลังจากนั้นทางตำรวจภาคพื้นก็ได้อาศัยจังหวะนี้แหละครับลอบเข้าไปในอาคารทางตำรวจขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่26เรียกกำลังเสริมให้ตามมาพวกเขาได้ฝ่าปราการซากเก้าอี้ที่วิทแมนพังเอาไว้นะครับแล้วในขณะที่วิทแมนกำลังเสียสมาธิกับเครื่องบินทางตำรวจก็อ้อมไปด้านหลังเขาอย่างไม่รู้ตัวนะครับโดยจ่าลามิโลมาติเนสได้ใช้จังหวะนี้ยิงสังหารนายวิทแมนในงานนี้นายวิทแมนโดนวิสามัญบนดาดฟ้าของอาคารเรียน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต 14 คนครับบาดเจ็บ 31 คนกินเวลาไปทั้งหมด 96 นาทีแต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบเพียงเท่านี้เนื่องจากในจดหมายลาตายของนายวิทแมนเขียนไว้ว่าเขามีอาการปวดหัวมากๆครับซึ่งเขาเคยไปพบแพทย์มาแล้วหลายคนแต่ละคนก็ให้ยากินไม่เหมือนกันเลยสักครั้งแล้วเขาก็ถูกไล่ให้ไปเจอกับจิตแพทย์ครับด่าเสียหายๆแต่อาการต่างๆก็ยังไม่ดีขึ้นเลย โดยวิทแมนได้บอกไว้ว่าถ้าเขาตายนะอยากให้เอาศพนี่แหละไปผ่าสมองดูหน่อยเพื่อตรวจสอบให้รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ในเวลาต่อมาพ่อของนายวิทแมนก็ได้อนุญาตให้ทีมแพทย์นะครับผ่าศพโดยสิ่งที่แพทย์พบนั่นก็คือเนื้องอกในสมองและเนื้อร้ายอีกจำนวนหนึ่งโดยแพทย์พากันคิดว่าเนื้องอกในสมองอาจจะมีส่วนที่ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์และการกระทำของตัวเองได้ส่วนศพของนายวิทแมนถูกฝังไว้ที่รัฐฟลอริดาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นมือปืนนะครับแต่พิธีศพของนายวิทแมนก็ได้รับเกียรติเนื่องจากเขาเคยเป็นทหารมาก่อนโลงศพของวิทแมนถูกคลุมไปด้วยธงชาติครับส่วนงานศพของภรรยาวิทแมนถูกจัดขึ้นโดยคนในครอบครัวอย่างเงียบๆเรื่องนี้เคยเป็นข่าวโด่งดังทั่วสหรัฐมาช่วงเวลาหนึ่งครับจนกระทั่งเรื่องนี้เกือบถูกลบหายตายจากไปเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่ดอก